สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติและนักธุรกิจทุกท่านสำหรับท่านที่กำลังสนใจธุรกิจของบริษัทโซจุน ธุรกิจของเราเป็นแพลตฟอร์มการตลาดแนวใหม่ เป็นธุรกิจออนไลน์ 100% ซึ่งเหมาะกับยุค New Normal หลายคนต้องทำงานอยู่กับบ้านแบบ Work from Home นะครับ การเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัทโซจุน เราจะมีตำแหน่งทางธุรกิจด้วยกันทั้งหมด 5 ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ 1 คือตำแหน่ง Bronze ตำแหน่งที่ 2 Silver ตำแหน่งที่ 3 Gold ตำแหน่งที่ 4 Platinum และตำแหน่งที่ 5 Diamond ตำแหน่ง Bronze ซื้อสินค้าที่ 100 PV ตำแหน่ง Silver ซื้อสินค้าที่ 500 PV ตำแหน่ง Gold ซื้อสินค้าที่ 2,500 PV ตำแหน่ง Platinum ซื้อสินค้าที่ 5,000 PV และตำแหน่ง Diamond ซื้อสินค้าที่ 10,000 PV บริษัทโซจุนกำหนด 1 PV หรือ Point Value จะมีมูลค่าเท่ากับ 6 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่ง Bronze ท่านจะต้องใช้เงินซื้อสินค้าที่ 600 บาท ตำแหน่ง Silver 3,000 บาท ตำแหน่ง Gold ซื้อสินค้าที่ 15,000 บาท ตำแหน่ง Platinum ซื้อสินค้า 30,000 บาท ตำแหน่ง Diamond ซื้อสินค้า 60,000 บาท บริษัทโซจุนของเรายังมีตำแหน่งเกียรติยศอีก 3 ตำแหน่งนะครับ คือ 1. ตำแหน่ง Star Maker 2. ตำแหน่ง Crown และ 3 ตำแหน่ง Crown Ambassador มาดูที่ตำแหน่ง Star Maker กันนะครับ การขึ้นตำแหน่งท่านจะต้องแนะนำตรงซ้าย 5 คน ขวา 5 คน ตำแหน่งอะไรก็ได้ แต่ต้องมีคะแนนขาอ่อนที่ 10,000 คะแนนนะครับ ท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งเป็น Star Maker ตำแหน่งเกียรติยศต่อไปคือตำแหน่ง Crown การขึ้นตำแหน่งท่านจะต้องแนะนำซ้าย 1 Star Maker ขวา 1 Star Maker และจะต้องมีคะแนนขาอ่อน 1 ล้านคะแนน ท่านก็ได้ขึ้นเป็นตำแหน่ง Crown ตำแหน่งเกียรติยศต่อไปคือตำแหน่ง Crown Ambassador การขึ้นตำแหน่งท่านจะต้องแนะนำซ้าย 1 Crown ขวา 1 Crown และจะต้องมีคะแนนขาอ่อน 10 ล้านคะแนน ท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งเป็น Crown Ambassador นี่คือการเข้าสู่ธุรกิจในตำแหน่งต่างๆ ของบริษัทโซจุน และการอัปเกรดตัวเองขึ้นสู่ตำแหน่งเกียรติยศ ซึ่งจะมีผลตอบแทนอะไรมากมายตามตำแหน่งดังกล่าวนะครับ